เอาแล้วนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มีเกมใหม่นะครับผมเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆกันเลยนะฮะนั่นก็คือเกม Mones Global นะฮะผมเกมนี้นะครับผมเปิดให้โหลดทั้งใน Store ไทยทั้งแบบใน iOS และ Android เลยนะครับผมเป็นตัวเกมแบบภาษาอังกฤษนะฮะเกมนี้เป็นรูปแบบเกม Play to Earn Quality อาร์ พี จี นะผมจัดทีมต่อสู้ลุยด่านนะผมชื่อเดิมของชื่อเกมนี้นะผมชื่อว่า CeresM นะครับผมเกมนี้นะครับผมมาพร้อมกับระบบต่างๆ ภายในเกมนะผมเช่น ด่านผจญภัย พี วี พี Arena dungeon พิเศษ สมาคม การพัฒนาและการอัปเกรดอาวุธตัวละครนะฮะ การกวาดล้าง การ summon monster ชุด costume และที่สำคัญเลยนะผม Marketplace นั่นเองนะฮะนั่นก็คือเป็นสิ่งสำคัญนะผมที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะผมสำหรับเกม Play to Earn นะฮะก็จะเป็นในส่วนของทางด้าน เราสามารถเอาทรัพยากรภายในเกม พวกอาวุธที่เราสามารถ drop ได้เอามาขายได้ หรือแม้กระทั่งตัวละคร เอ็น เอฟ ที เนี่ยผมก็สามารถนำมาขายใน Marketplace ตรงนี้ได้ รวมถึงการที่เราจะ earn ออกมาเป็นเหรียญได้เนี่ยก็ต้องใช้ Marketplace ตัวนี้เช่นเดียวกันนะฮะขั้นตอนแรกนะผมเรามาดูกันที่วิธีการสมัครเข้าเล่นเกมตรงนี้เลยเนี่ยผมก็จะมีดังนี้เลยนะผมก็คือต้องมีกระเป๋า MetaMask นะครับผมหนึ่งกระเป๋านะครับผมในการที่เราจะสามารถเชื่อมเข้ามาใน Marketplace ของทางตัวเกม แล้วก็เอา Wallet นะครับผมไปผูกกับทางภายใน ไอ ดี ในเกมนะครับผมก็จะได้ออกมาเป็นการสมัครที่เรียบร้อยนะครับผมวิธีการสมัครนะครับผมมีขั้นตอนแรกเลยนะผมคือเข้าสู่ระบบนะผมเชื่อมต่อ MetaMask แล้วก็ทำการสร้างบัญชีนะผมก็คือกดเนี่ยผม create wallet นะฮะผมออกมานะ ก็ใส่ ไอ ดี password อะไรให้เรียบร้อยแค่นั้นนะผมก็สามารถสมัครได้แล้วนะผมหรืออีกวิธีหนึ่งนะผมก็คือการเข้าไปในเกมเลยสมัครนะผมโดยการใส่ username password confirm password อะไรให้เรียบร้อยนะผมก็จะเข้าสู่ภายในเกม จากนั้นให้เราทำการกดไปที่อ่าตั้งค่านะผมแล้วก็ใส่เลข wallet ลงไปนะผมก็เป็นการเสร็จสิ้นนะผมอ่านี่ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะผมของการสมัครเกมเนาะอ่าตอนนี้ก็เป็นเว็บไซต์ภายในเกมนะผมก็จะมีหน้าดาวน์โหลดอย่างนี้ให้เรานะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็มีให้เราได้เลือกเข้าไปดูมากมายนะผมก็มี Marketplace อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะผมนี่ก็ได้ผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ลองผูกแล้วก็มีตัวละครขายด้วยนะครับทางอาวุธตัวละครนี้ก็มีขายเหมือนกันนะใครจะสุ่มพวกตัวละครภายในเกมอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาขายอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือจะซื้อเข้าไปเล่นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะอ่าตัวนี้ก็เป็นหน้าเกี่ยวกับโทเค็นของเขาเนี่ยผมว่าเราจะได้ยังไงเนาะก็เนี่ยผมติด top rank อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันทำการ craft พวก เอ็น เอฟ ที อย่างนี้ออกมาขายหรือแม้กระทั่งสุ่มสมบัติออกมาขาย หรือแม้กระทั่งร่วมกิจกรรมต่างๆ ของทางตัวเกมนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่เขาจะแจกมาให้สำหรับเราอะเนาะเจ้าตัวเหรียญตัวนี้นะฮะสำหรับตัวเว็บไซต์นะผมผมจะแปะลิงก์มาให้แล้วกันเนาะสำหรับใครอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้นะฮะอ่าเข้ามาอยู่ที่ตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ลองเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับผมมันจะสอนทุกอย่างเลยนะฮะเท่าที่เราสามารถศึกษาได้เนี่ยผมก็ง่ายๆนะผมเกมไม่ยากเท่าไหร่นะถึงแม้จะเป็นภาษาอังกฤษแต่ก็ยังมีศัพท์ง่ายๆที่เราสามารถเข้าใจกันได้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมลองเล่นด่านเจ็ดให้ดูเลยนะครับผมจะได้เห็นภาพรวมภายในเกมเนาะก็ใช้พลังงานในการเข้าสู่เกมนะฮะ ตัวเกมไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมเราก็ปล่อยให้มันโจมตีเองนะฮะหรือเราจะสามารถกดพวก skill หรือเคลื่อนย้ายตัวละครก็ได้เหมือนกันนะให้กดตรงที่อ่ารูปรูปจอยเกมอะฮะตรงนี้นะ แป๊บนึง เออโอเคกดรูปตรงนี้นะผมจะสามารถเลือกได้นะผมว่าตัวนี้จะให้ขยับไปทางไหนหรือใช้ skill ตรงไหนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะเลือกได้ทุกตัวเลยนะ เนี่ยขยับไปได้ movement ไปทางนี้ attack ตัวนี้อย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งเราจะกดใช้ skill ตรงข้างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมกดตรงนี้ ก็เป็น skill เหมือนกันนะฮะโอ้ดูชนะง่ายมากเลยอะได้สามดาวนะครับผมก็ได้รับ ของรางวัลแล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครของเราด้วยนะ อ่าได้ของรางวัลมาแล้วนะครับผม นี่ผมได้ตัวละครใหม่มาด้วยก็กด next ด่านถัดไปได้เลยนะฮะ ใช้สอง energy นะครับผมในการ เข้าเล่นแต่ละด่านนะฮะนี่เลยครับผมตัวเกมเล่นง่ายมากจริงๆผมแค่เราปล่อย auto กดผ่านด่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมอัปเกรดตัวละครอัปเกรดอาวุธอะไรอย่างเงี้ยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะผมก็จะผ่านด่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเองเนาะได้สามดาวอีกแล้วนะฮะโอ้ง่ายจริงๆเลยเกมได้รับของรางวัลอีกแล้วเช่นเคย กลับมาดูหน้าหลักของเรากันดีกว่าเนาะอ่าหน้าหลักของเรานะผมก็จะมีทั้งฮีโร่นะผมก็คือเกี่ยวกับฮีโร่ตัวใหม่ของเราที่เราได้มาเนาะเดี๋ยวสามารถเอามันเข้าไปได้เหมือนกันนะผมเราก็กดจอยเข้าไปได้เลย อ่าตัวที่ห้าได้แล้วนะฮะหรือแม้กระทั่งเราจะสามารถอัปเกรดตัวละครนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมอัพเลเวลอัพพวกอุปกรณ์นี้ก็มีเหมือนกันนะ ไปหน้าอุปกรณ์แล้วกันอ่าตรงนี้ผม นี่ผม Inventory นะครับผมก็คือกระเป๋าของเราเนาะก็สามารถใส่พวกอุปกรณ์นี้เข้าไปได้เหมือนกันนะผมหรือแม้กระทั่งทำการอัปเกรดทำการ craft นี้ก็ได้เหมือนกันนะผมถอดออกเอาใส่ไม้ตีบวกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะคือระบบค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับผมเป็นเกมเก่านะฮะที่เอามาทำรีเมคเป็นเกมใหม่นั่นเองเนาะใครที่อยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะผมก็สามารถศึกษาได้ที่ชื่อเกมเก่าของมันเลยนะฮะก็อาจจะมีข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้ รู้มากยิ่งขึ้นนะผมสำหรับเกมตัวนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็แนะนำคร่าวๆแล้วกันนะผมสำหรับเกมตัวนี้นะผมอย่าลืมนะครับผมเกมที่จะเปิดใหม่ในวันที่สิบเจ็ดนี้ยังมีอีกหนึ่งเกมนะผมของค่าย WEMIX เนาะอันนี้ก็ต้องติดตามมาอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันให้เร็วที่สุดนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะเผื่อคลิปไม่แจ้งเตือนเนาะขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ